ก็จะมีเรื่องของขวัญปีใหม่มาหมุนเวียนให้ดูกันว่าที่ไหนบ้างเขาทำกระเช้าปีใหม่
โอ้โฮ เยี่ยมเลย
นะปีนี้รัฐบาลเขาก็มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมให้ทำกระเช้าปีใหม่ขายด้วยนะ
อื
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้กระเช้าปีใหม่ที่มามาจากเพชรบุรีแต่มันมีพิเศษมากกว่าความเป็นแค่กระเช้าปีใหม่สักครู่ครับ
ม
SME มีดีให้ดูครับคุณซาร่าโอ้โหวันนี้สวยนะ
ค่ะอาจารย์ วันนี้แบบว่าใส่เสื้อให้เข้ากับ <laughs> โอ๊ย
โอ้ยไปไม่เป็นเลยพอบอกสวยไปไม่เป็น <laughs> มีสตันเล็กน้อย
เอาสตันเล็กน้อย เอองงง <laughs> อันบิงง
อ่า
คือวันนี้ให้เข้ากับงานกาชาดนิดนึงทั้งสีค่ะแล้วก็
อ๋อโอเคแต่ว่าก็ของขวัญปีใหม่ก็เยอะนะวันนี้สวยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์วันนี้ดูสวยดูยิ่งใหญ่อลังการมาก
แล้วก็มี มี collection ด้วยนะ
อืมไม่ธรรมดาสิถ้าอาจารย์มามาเนี่ย
คอลเลกชัน ไฮไลท์วันนี้คือ collection นี้ครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดคุณซาร่ารู้ไหมว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั่นมามาจากขวดพลาสติก
ตัวนี้เหรอคะ ขวดพลาสติกมาทำแบบนี้ได้
yes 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 เราไปเจอกับเจ้าของดีกว่านะครับขอเรียนเชิญคุณจุธรัตน์ครับพี่ตุ้มครับสวัสดีครับ
โอ้โห ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ตุ้มสุคันธาครับจากเพชรบุรีอ่ะแนะนำ
โอ้โห
สวัสดีค่ะอาจารย์
ตัวสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะคุณซาร่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ตุ้มนะคะ จากข้าวตังสุคันธาจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ่าดังมากข้าวตังเนี่ยืเจ้าเจ้านี้เจ้า
อ มโหเป็นชื่อพี่เลย เปิดชื่อร้านชื่อแบรนด์ชื่อเดียวกันเลย
จริงๆ ชื่อร้านชื่อแบรนด์คือชื่อคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นคุณครูค่ะ
อ๋อ
ที่
แล้วก็ทำข้าวตังมา
อ๋อ
มากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะพี่แค่มาสานต่อ
อ่า ปีนี้ครบสามสิบปีพอดี
อืม
ใช่ค่ะ
สามสิบปีก็เลยมีโปรเจกต์พิเศษ
ใช่ค่ะ
เนี่ย create เป็นนัก create เป็นเป็นนักพัฒนา
ต่อยอดเก่งอะไรแบบนี้
เออเป็นนักพัฒนาเป็นอาร์ แอนด์ ดี ของบริษัทว่างั้นเถอะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
เป็นวันทำอะไรอะโครงการอะไรนะ
เออ ทำอะไรบ้าง
จริงแล้วอ่ะกำลังจะบอกจะเล่าให้อาจารย์กุ้งฟังว่าที่บอกว่าครบรอบ สามสิบ ปีเราก็เลยอยากทำอะไรให้มันพิเศษกว่าเดิมจากเดิมเราทำข้าวตังข้าวตังมันก็เป็นแบบฟู้ดเวสอยู่แล้วเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเราถูกสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตลอด
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นี้พอมาถึงตัวเนี้ยตุ้มก็เลยเจอไปเจอกับ เขาเรียกว่านักวิจัยท่านหนึ่งคือ
อืม
เต่าเนี่ยเนาะ
อาจารย์
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ
สุภาวดีนะคะจุ้ยสุกะเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำเรื่องของการวิจัยป่าชายหาด
อืม
อ่าแล้วตุ้มไปเห็นเราไปเห็นงานลายเส้นนะคะคืออาจารย์
ค่ะ
อืม
ไปเจอต้นไม้ตรงไหนอาจารย์ก็จะวาดรูปแล้วเราไปเห็น
อืม
อืม
งานตัวนั้นเราไปเห็นสมุดที่อาจารย์เขาเขาวาดรูปเราก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าเราสนใจ
อืม
โอ
อยากจะเอาลายเส้นตรงนั้นเนี่ยมาทำงานต่อเป็น
้
collection
เรียกว่าไปเห็น
โอ้โฮ
ลายเส้นปุ๊บก็มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นแต่ว่ามันลายเส้น
ใช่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  แล้วที่สำ
ไม่ธรรมดานะคะ
นี่ยังมามาจากอะไรอ่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็นงานที่ว่าเขาไปทำเกี่ยวกับป่าชายหาดก็คือทำ
ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงระนองอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเป็นงานวิจัยว่าสภาพป่าสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม
ชายหาดเป็นยังไงบ้าง
ต่างๆมันมันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นคนเพชรบุรีด้วย
แล้วมัน ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเราทะเล
ใช่ ทะเลทั้งนั้นเลยแ
อืม
เออ
ล้วเราก็ไปเห็นว่าเอ้ยในนั้นนะมันพูดเรื่องแบบ มันมีขยะอาจารย์
อืม
ขยะทะเลเนี่ยมันมีขยะที่มันปลิวลงไปในในทะเลพลาสติก
อ๋อ
อืม
แล้วมันต้องมีการไปเก็บขึ้นมาเพราะว่า
อืม
เรารู้กันทั่วไปว่าขยะทะเลเนี่ยตอนนี้มันปริมาณมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ทั่วไป
อืม ใช่ใช่
อืม
หมดนะ
อ๋อจ้ะ
ทุกอย่างที่มันไหลลงไปเนี่ยไปรวมในทะเลแล้วมันก็ถูกซัดกลับกลับขึ้นมาชายฝั่ง
ค่ะ ใช่ แล้วที่สำคัญบางทีเนี่ยเต่าค่ะ
อืม
อืม
เต่าหรือว่าปลาพยูนหรือว่าสัตว์น้ำเนี่ยเขาไปเออเขาไปใช่แล้วเขาไปกินเข้ามันก็เลยกลายเป็นเขาก็ล้มตายเนาะแล้วก็
วาฬอะไรเงี้ยไปติดเชือกติดอวน อืม อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
เดี๋ยวเขาจะพาเราล้มตายไปด้วยนะไอ้เรื่องขยะเนี่ยเพราะว่า
เออ
<laughs> ใช่
มันเป็นไอ้อ่าเรียกว่านาโน
ใช่
พลาสติกนาโน
อืม
ใช่
ที่มันแตกสลายแล้วก็กินเข้าไปในปลา
พลาสติก
ใช่
ไปสะสมอะไรเงี้
โอ้โ
ใช่
ยสุดท้ายมันกลับมาหาเรานะ
ฮ แล้วปลาก็กินเข้าไปเออ
ใช่แล้วที่มันใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าพอขยะมันขึ้นมาตามชายฝั่งเนี่ยค่ะเขามีต้นไม้เขามีต้นพืชอะไรที่เขาอยู่อยู่บริเวณชายหาดซึ่งต้นไม้ต้นพืชพวกนี้เขาช่วยดูแลเรื่องพายุเวลามีพายุซัดขึ้นมาเขาก็จะดูแลพวกชายหาด
ใช่เพราะเราไปกินปลา <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ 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 อื ม
อืม
ดูแลสิ่งแวดล้อมข้างๆเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เริ่มล้มเริ่มล้มตายเหมือนกันนะคะ
ก็คือเสียหายไปอีก
ใช่
อืม
เนี่ยคือนิเวศ
อันนั้นก็เลยกลายเป็น
เนี่ยเหรอคะต้นไม้
ชายฝั่งใช่ไหม
ใช่นิเวศ
มันอ
อ่าเราเรียก
ชายฝั่ง
า
รวมๆว่านิเวศชายฝั่งก็จะมีพวกชายหาด
ใช่มันก็คือป่า ป่าชายหาดป่าชายเลนอะไรพวกนี้ค่ะ
ป่าชายหาด ป่าชายเลนนะฮะพวกนี้ก็ได้รับความเสียหายด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับพอพอมันมีผลกระทบพวกนี้เข้ามาก็ทำให้เสียหายด้วย
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราสนใจ
แล้วยังไงคะ
อ่า
แล้วเราก็เลยจากตรงนั้นนะเราก็เลยมามองถึงเรื่องของ
ค่ะ
sustainable เรื่องพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยออกมากลายมาเป็น collection นี้ค่ะ
โหพี่ตุ้มนี่
คอลเลกชัน
อย่าอ้
ครับแบบ
กระเป๋า
า
พี่ตุ้มนี่แบบเป็นคนทันสมัยมาก
คิดได้ทุกอย่างเลยเนาะ <chuckles>
อะไรบี ซี จี นะตอนนี้ บี ซีจี
บี ซีจีใช่
ใช่ไหม บีซีจี
อันนี้เป็นเรื่องของ upcycling ค่ะอ่า B ตัว
อ่าคือหมายว่า
เออ
C C ตัวที่สอง upcycle
อ่า ก็คือว่าเอาเอา
เอาขยะกลับมาใช้ใหม่
กลับมารีไซเคิล
แต่ว่าการใช้เนี่ยสิ่งที่เราคิดก็คือว่าใช้แล้วต้องใช้ได้จริงไม่ใช่การแค่เอาขยะมามาเปลี่ยนแปลงเป็นนู่น
อืม
อืม
เป็นนี่แล้วก็เอาไปวางไว้เฉยๆเพราะว่า
ในฐานะนักพัฒนา
อืมใช้งานได้
มันเสียเออ
ผลิตภัณฑ์ไง
จริง
ใช่ค่ะ
ในฐานะนักผลิตภัณฑ์
อันนี้คือ
ค่ะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ก็มาใส่เอาลายเอาอะไรต่างๆมา
ใช้ได้ ค่ะ
มาใส่ที่ถุงผ้านี้
ใส่กับ ตัว
ใช่แล้วใช่แล้วผ้าตัวนี้ค่ะเราได้
Product ที่ได้
ค่ะ
จากขวดพลาสติกรีไซเคิลนะคะสี่สิบห้าใบ
อืม เอาขวดพลาสติกมาทำยังไงคะ
นะคะ เขาเขาเอาไปแปลงรูปเป็นเส้นใหญ่เส้นใยแล้วก็มามากลายมาเป็นแบบมาทำเป็นผืน
อ๋อ
ทอเป็นผ้า
ผ้า ใช่แล้วเราก็เอาลายที่เราได้จากทางอาจารย์อีทเนี่ยแหละค่ะแบรนด์สุขสเตนเอ็นคอสมอสเนี่ยค่ะ
อ๋อเออเจ๋งอะ อืม
อืม
เอามาเรา
ค่ะ
collab กันนะคะแล้วเราก็เอามาเอามาเป็นลายอยู่บนผืนผ้า
ใส่เข้าไป โอ้สวยมาก
อืม
มันก็เลย
เลยนะ
สวยเนอะอาจารย์
ทำให้แบบอาจารย์ดูดิ
สวยมาก
ใครจะเชื่อว่าทำจากพลาสติก
เนี่ย เราว่ามันน่าใช้นะ
อืม
ต้องให้คุณซาร่าให้คุณซาร่าถือ
เส้นใย
นี่
<laughs> นี
นี่ที่สำคัญ
่ มันต้องอย่างนี้ต้องแนวนี้
นะคะ
อาจารย์
เห็นไหมคะ
เลย
รายได้
ว่าถือแล้ว
อ่า
อันนี้อันนี้เข้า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 พอยเลยราย
สวย
อ่า
ได้หลังจากที่เราจำหน่าย collection นี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วอะ
ค่ะ
ครับ
เราจะมอบไปมอบให้โครงการที่เขาดูแลเรื่องการฟื้นฟูป่าชายหาดของจังหวัด
อ
อ๋อ
เพชรบุรีค่ะ
ืม
อ๋อจากของจังหวัดเพชรบุรีด้วยโอ้โหเป็น
ใช่ใช่เพราะว่าเพชรบุรีเราเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ขนาดใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ
พี่ตุ้มพี่ตุ้มเป็นเป็น
ที่เรา เรามาจากเพชรบุรี
ช่วยเหลือ
พี่
นะอาจารย์
ต่ออีก
ตุ้มเป็นคนที่กระตุ้นให้คน ทั้งประเทศเนี่ย
อืม
ได้เกิดความตระหนักต่อการ
ขอบพระคุณค่ะ
ต่อการรักทะเลนะ
อืม ใช่
เออนี่ครับทำที่บ้านเล็กๆเองที่เพชรบุรีเพชรบุรีแต่ผมเชื่อ
ใช่
อืม
ว่ามีท่านผู้ชมหลายคนครับที่คิดว่าการรักทะเลบ้านอยู่ใกล้ทะเลถ้าเราช่วยกันดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะทำให้ทะเลเราสวยมากเลยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
คนเที่ยวก็จะมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นอันนี้เป็นผลดีนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ โอเค
ถุงอันนี้มีมีมีแบบอื่นไหมพี่ตุ้มมีแบบอื่นไหม
ต่อไป อะ
แล้วก็มีกระเป๋าแบบนู้นค่ะเป็น
ข้าง
อ่า
กระเป๋าพก
ล่างใช่
อันนั้นอันนั้นก็เป็น
พาค่ะ
ไหมคะ
ผ้าที่ทำแบบจากขวดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนั้นจะใช้ขวด
อ๋อที่ทำจาก
ไหนไหน
ประมาณเจ็ด
ขวด
คุณซาร่าหยิบมันหน่อย
เจ็ดใบค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าช้อปปิ้ง
อาโอเคค่ะ
อ่า
อ๋อเป็นกระเป๋า
อ่า
คุณซาร่า
ชอปปิงนะคะ
พกพาเรามีกระเป๋าอยู่แล้วเราก็
อา โอเค เราไม่ต้องใช้พลาสติก ถุงพลาสติก
ค่ะ
โดยเราใช้แบบนี้นะคะ
อ่า
เราไปห้
collection แบบนี้
แล้วเวลาเราไปเราก็
างอ่าเราไปห้างแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ไม่มีถุง
นี่ อืม
ซื้อของอ่ะฉุกเฉินหยิบขึ้นมาเลยค่ะตึง
นี่ เออหยิบใส่ได้เลยแล้วก็
แล้วก็มองว่ามันใช้ได้
ได้เลย อ่า
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ
มีสามแบบแล้วมีอะไรอีก
แล้วยัง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถามว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทำจากพลาสติกแต่ความสำคัญก็คือว่าเขาเป็นของที่ใช้แล้วใช้ซ้ำได้ที่ต้องบอกว่ามันคือ
อ่า
sustainable
ครับ
ของอะไรก็ตามแต่ที่เรานึกอะเราก็คือใช้แล้วใช้ซ้ำไม่
อืม
อืม
ใช้แล้วก็แบบทิ้งนะคะ
อืม
ทิ้งไปก็ยังจะเอาไปรีไซเคิลกลับมาใหม่ได้
ใช่อย่างอันเนี้ยแทนที่เราจะใช้แก้วพลาสติกอันนี้คือแก้วเซรามิกแต่เราแค่ว่าใส่ลายที่ว่าลายตัว
อืม อือฮึ
ลายเดิม
นี้ค่ะอาจารย์
ลายเดียวกัน
เออ
ใช่
ใช่ไหมคะ?
ลายมาจากอะไร
เออลายมาจากอะไรลายตัวนี้คือต้นถอบแถบทะเลนะคะมันจะเป็นพืชที่เขาเลื้อย
ท่านผู้ชมรู้จักต้นท็อปแท็บไหม
ต้นถอบแถบค่ะ
เออ ครั้งแรกที่ตุ้มเห็นตุ้มเอ้ยชื่อมันน่ารักเนาะมันชื่อมันน่ารัก
แค่ชื่อก็งงแล้วค่ะ
ท็อปแท็บ
ถอบแถบ
<chuckles>
ทะเลครับอ่
ทะเลนะคะ
โอเค งั้
า
เขาก็เขาก็จะเลื้อยตามตามผืนดินนะคะ
นเดี๋ยว อ
อ่า
แล้วก็มีทั้ง
ืม
นี่นี่นี่เขามี insert ท็อปแท็บ
จาน
อ๋อนี่เหรอ
อ่าเนี่ยค่ะ
ขึ้นมาด้วย
ถอบแถบ
อ่าเนี่ย
อามันเป็น
เขาจะเป็น
ต้นต้นนี้
แบบนี้
พืชพืชเถานะคะ
ท็อปแท็บ อ่าเป็นพืชเถา
ค่ะ
แล้วก็บางต้นก็จะเป็นอย่างลายอันเนี้ยก็จะเป็นหยีน้ำค่ะ
อ๋อมีหยีน้ำด้วย
นี่ มีหยีน้ำหยีน้ำก็จะเป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่เนี่ยหยีน้
โอ้โฮแต่มันดูนึกว่าเหมือนกันนะเนี่ยไม่เหมือน อ๋
อ๋อนี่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 
ำ
ออา
นี่นี่ insert มาแล้ว
ค่ะ อ่าหยีน้ำ
โอเค ยี
เป็นหยีน้ำ
ค่ะ
น้ำ
ภาพเป็นหยีน้ำ
โอเค
ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นดอกไม้ป่าแล้วเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกมันเป็นมันคือวิวัฒนาการของการอยู่ร่วมกันอะในระบบนิเวศเขาก็
เห็นไหมครับ อ่า
เยี่ยม
ความ
ค่อยๆโต
มากเลยอะ
จริงในระบบนิเวศชายฝั่งนี่เขาพึ่งพาอาศัยกันนะ
ใช่เขามีทั้งสัตว์น้ำเขามีทั้ง
เออป่าโกงกางเขาก็
ค่ะ
อืม
เอ่ออะไรนะยื่นรากออกไปลงในดินเกาะดินไว้ไม่ให้ดินทลาย
ถ้า ใช่ใช่ใช่
อื
อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือความแบบความเจ๋งของ
ม
เออความเจ๋ง
ของพืชคือพืชนาไอ้พืชที่เขาขึ้นตามนั้นนะคะ
สุดยอดมากพี่ตุ้ม
อันนี้ collection ก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะ
พอ
ค่ะ
ถ้า
พอมันเป็นสินค้าเสร็จพี่ตุ้มเซ็ตเป็นของยังไงอะ
เออ เออเพราะว่าของเยอะเลยเนี่ยมีเต็มกระเช้าไปหมด
อ้าวตุ้มก็เลยมาเซตใช่ ตอนนี้ถ้าอยากจะซื้อเป็นชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซื้อเป็นชิ้นก็ได้ก็คือเป็นใบๆอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับก็
ค่ะ
สี่
ขาย
ก็ขาย
ใบเท่าไหร่
สี่เก้าเก้าค่ะอันนี้ใบเล็กนะคะ
อ่า รายได้ก็ยังไปช่วยดูแลป่าชายชายอ่าชาย
ใช่
อืมก็ยังไปช่วย
ชายฝั่งด้วย
ใช่ค่ะ
ต่อด้วย
อ่าครับ
ชายหาดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นใบใหญ่ใบใหญ่ก็จะเป็นหกห้าหกตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเลขมงคลทั้งหมดอ่านะคะ
อ่า ครับ
อืม แล้วพวกของใน
นี่
หรือว่าอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนเซตเป็นชุดก็มีนะคะอ่า
กระเช้าอะไรยังไง? อ๋อมีเซตด้วยมีเซต
อ่ามีขนมมี
เป็นชุด
ข้างในมีเซตมีเซต
ขนม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราส่งอินเสิร์ตให้ดูอีกทีเนาะว่า
ใช
อ่า
ราคาเท่าไหร่นะคะ
โอ้
นะครับ
อันนี้เป็น
มีเซตมีเซตอยู่ข้างใน
อันนี้เป็นคอลเลกชันแรก
เดี๋ยวใครอยากได้ท้ายรายการ
เออ
นะคะ
คนคนรู้สึกว่าอยากกินแล้วแหละ
นะท้ายรายการ
มีอะไรบ้างน่ะ
ใช่
มีอะไรบ้างน่ะ สุคันธาน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
นี่นี่นี่เอานี่ดีกว่าเปิด
อันนี้
<laughs> เออ
ในนี้เปิดในนี้
ดีกว่าอ่า
น่ะๆๆใน
เปิดในนี้
ตอนนี้
นั้นก็ได้
อันนี้ถ้าจากคอลเลกชันนี้ใช่ไหมคะตัว
ดูในนี้
ค่ะ
นี้จะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วถามว่าไม่
อ่า
ค่ะ มีอะไรบ้าง?
มันไม่ใช่เรื่องแรกที่เราทำ
นอกเหนือนอกเหนือจากสุคันธาเขาดูแลเรื่องของทะเลแล้วเนี่ยทีนี้เขามา
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลฝั่งชุมชนบ้าง
อ่าชุมชน
ค่ะ
ชุมชนที่อยู่ชายฝั่งผู้คนที่อยู่ชายฝั่งเขาก็เอา
ใช่ไหม ค่ะ
อืม
ของ จากชุมชน
ใช่ค่ะ
อืม
มาจัดเป็นกระเช้าปีใหม่
ใช่ค่ะ
ดีอะอาจารย์
ที่บอกว่าเราเริ่มจากว่าเราทำขนมเอง
อ
อืม
นะคะเราเป็นโรงงานทำขนมเริ่ม
ืม
ใช่
จากคุณแม่คุณแม่ทำให้เราทาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แบ่งปันเขาเรียกแบ่งให้คนนู้นคนนี้ทานให้เพื่อนบ้านนะคะวันนี้เราก็เลยมีร้านเราก็เลยมาทำเป็นกระเช้าค่ะ
แล้วกลายเป็นอะไรบ้างคะ วันนี้ก็คือ
อืม
เราจะบอกว่าอ้าวตัวนี้เป็นขนมที่เราทำอยู่นะคะข้าวตังธัญพืช
อืม
อ่า
เราจะเน้น
ข้าวตังธัญพืช
เราจะเน้นขนมที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
โอ้ ดีมากเลย
อืม
อันนี้ข้าวตังต้มยำเราไม่ได้ใส่
ค่ะ
flavor นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือใช้ของจริง
ไม่ได้ใส่ผงสังเคราะห์
อ่าใช้
อา
ใช้แบบตะตะไคร้จริงมะกรูดจริงนะ
ตะไคร้จริง
อ่าใช้เครื่องเครื่องแกง
คะ
เครื่อง
ตัวนี้
จริงเลย
เทศจริง
จะเป็นข้าวกล้องงอก
ครับ
ปรุงรสนะ
อันนี้คือ
อืม
คะต้น
กินเล่น ของกินเล่นหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
โอ้โฮ
นี้จะบอกว่า
ทีนี้เอามาช่วยชุมชนยังไง
อ่าตุ้มจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะตัวกระตัวกระเช้าเนี่ยจริงๆเขาคือกระเป๋าคอนเซปต์
เออ
อืม
เราก็คือว่าใช้ได้คนได้ของไปเขาต้องกลับเอาไปใช้ต่อได้
อ่า
ก็คือตัวนี้คือกระจูดค่ะกระเป๋ากระจูด
อืม
อ่
อ๋อ กระเป๋ากระจู
อ่าอันนี้มาจาก
าเราเคย
ด อ
ชุมชนค่ะ
เจอแล้วกระจูด
าใช่
นะ
แต่ว่า
ๆใช่
คะมาจาก
อันนี้
อาจารย์
ชุมชนแต่
มาจัดเป็น
ใช่แต่สิ่งที่พิเศษก็คือว่าสุคันธาเราทำพวกนี้เองนะคะ
กระเช้า อ่าดอกไม้ทำโบ
ทำโบพวกนี้ค่ะโบดอกไม้โบอันนี้อาจารย์เราได้จากเราเราตัดกระเป๋าอะค่ะกระเป๋าผ้าธรรมชาติปกติที่เราทำอยู่แล้วอะ
ยังไง เออ ฮะ ค่ะ อ่า
มันจะมีเศษผ้าที่
ค่ะ
อ๋อนี่คือเศษผ้า
เหลือจากการวาง pattern ค่ะ
อ
เราก็มาประกื
อ่า
ม
อบใหม่เป็นโบแล้วก็มาตกแต่งด้วยดอก่ไม้
อา
สวยมากเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่าอันนี้ค่ะอันนี้คืออันนี้คือผ้าลูกไม้นะคะความพิเศษ
อ่า
ค่ะ
ก็คือเราใช้วิธีลงแป้งแบบโบราณนะคะ
อ่า
อืม
ค่อยๆแบบลงแป้งแล้วก็ไปตากแดด
โอ้โฮเก็บรายละเอียด
นี่อันนี้
ใช่อันนี้
มาก
ชิ้นนี้เลยชิ้นนี้
คือ
อ
เลย
อันนี้คือรายละเอียดเพราะเรารู้สึกว่านี่คือ
า
อืม
ของที่คนเอาไปให้คนอื่น
มีคุณค่า
อืม
นะคะ
ทางใจมาก
ไหนบอกว่าเพชรบุรีมันต้องมีตาล
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวสิ
ดิตาล
เดี๋ยว
ตาล
เออ
เดี๋ยว
อยู่ไหนตาล
อันนี้ยังยังอันนี้
อะไรคือตาล
นี่
เธอบอกว่า
อาจารย์
มาจากใบตาลหรืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็น อันนี้อ๋ออ๋อ
อ่า
ใช่ค่ะ
มาจากใบตาลดอกตาล
อันนี้อะไร
เดี๋ยวนะคะยังเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะคะอ่า
อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ขอดูใบตาลก่อน
อืม
มีหลายอย่างค่ะถ้าตัวนี้จะเขาเรียกว่าเป็นผู้เป็นผู้ห้อยกระเป๋านี่นะคะอันนี้กระเป๋าก็จะเป็นของดี
อืม อ่า
อ๋อ
เพชรบุรีเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ก็จะมีผู้ผู้ตัวนี้เป็น
เนี่ยค่ะ ใช่
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากต้นตาลนะครับ
ตัวนี้ค่ะ
ต้นตาลเหรอ
ใบตาล
ใบใบนี้ค่ะดอกไม้อันนี้ค่ะดอกอันนี้ค่ะดอกอันนี้เราใช้จากใบตาลคือ
ใบตาลอะนะ อา
อ่า
ต้นตาลนี่เขาจะมีใบใบไม้อยู่ใช่ไหมใบตาล
โอ้โฮ ครีเอทิฟมากใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มชุมชนอ่ะชาว
เห็นไหม
อืม
บ้านเป็นคนทำให้เราแล้วก็
เก๋ไหม
เก
แค่ไปแค่ไปเล่าไอเดียว่าอยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
๋
อ่า
คะแล้วก็ตัวไอ้ที่ห้อยๆเนี่ยค่ะก็จะมาจากกลุ่มที่เขาทำตุ๊กตาผ้าขาวม้าตัวนี้ค่ะ
สวยมาก
อ่
อาจารย์
อ๋
า เรามีนะ
นี่
ตุ๊กตาผ้าม้าอยู่ข้าง
อ
นี่นี่นี่เขาก็จะมีเศษที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มาประดิษฐ์ต่อเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอ
หน้า อ่า อ่า ครับ
อืม
กว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะ
อืม
เออ
เออ
สุด
ใช่มันมี
ซื้ออันนี้
ยอดสุด
คุณค่าทาง
ไปแล้วก็เหมือน
ยอด
ใจ
กับส่งยิ้มกลับไปให้ชุมชนเราด้วย
อ่า
อื
เนี่ย อัน
ม
นิด
นี้ก็สุคันธาก็ดูแล
ค่ะ
Handmade
ชุมชนด้วย
ค่ะ คือขนมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขนมของเราอย่างเดียวมันก็จะเป็นของที่มาจากกลุ่มนะคะเช่นอย่างเนี้ยอาจารย์
นอกเหนือจาก อืม ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นชาออร์แกนิกจากแก่งกระจานอ่าเนี่ยเนี่ย
อ่า ครับ
อ๋อเป็นชาอะไรคะตัวนี้
เนี่ยเนี่ย ตัวนี้เป็นชากุหลาบค่ะ
ชากุหลาบ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็จะไปพบกับกลุ่มที่เขาทำชาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นชาดอกแก้ควย
อ
อืม
ก็จะมาจากเชียงดาวค่ะ
ืม
อืม
นี่ก็จะเป็นของคือของที่เราเน้นเนี่ยก็จะจะคัดสรรแล้วก็จะเป็นของที่แบบเขาเขาทำด้วยใจกันทั้งนั้นค่ะ
เฮลที
ทุกปีเราขายกระเช้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
แฟนๆเก่าๆเราเนี่ย ได้เห็นอย่างนี้ทุกปีหรือว่าปีนี้มีการพัฒนามากขึ้น
แต่ละปีก็ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างก็จะมีเพิ่ม
อ่า
อ๋อ
รูปแบบ ประมาณนี้เป็นกระเช้า แต่เราจะมีสินค้าจะเปลี่ยน
อือฮึ
แล้วก็หน้าตากระเช้า
อืม
เขาลูกค้าเราก็แฟนเราก็จะแบบตื่นเต้นแล้วก็จะโทรมาถามว่าปีนี้มีอะไรใหม่
ค่ะ แล้วแต่ปีไป
พี่ตุ้มเป็นคันๆเป็นพวกคันๆต้องทำ
อืม
ๆเออเออ
อะไรที่มันใหม่ๆ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
กล่องเนี่ยดูดิดูดู
ครีเอทีฟมาก เออเมื่อกี้กำลัง
ไม่ได้
กล่องดิ
จะถามว่ากล่อง
จะบอกว่า
ดูกล่องดูกล่อง
อะไรกัน
อย่าง
ดูกล่อง
เนี่ยฮะทำไมใหญ่
อย่างกล่องอันนี้จะ
อย่างเงี้ยไม่ต้องไปซื้อแล้วเป็นเกาะไม่ต้องไปห่อของขวัญแล้ว
ขนาดนี้ เอออะไรอยู่ข้างในน่ะ
ใช่
กล่องใหญ่ขนาดนี้
อันนี้นะคะเราจริงๆแล้วมันเหมือน concept เราคือ ดี ไอ วาย คือว่าลูกค้าเป็นแบบ
อืม
custom made เรามีกล่องให้
อ่า คุณจะเลือกอะไรใส่ตามสบาย
แล้วก็อยากได้ขนมอะไร เพราะเรามีร้านร้านขนมด้วย
อ่า อ
ก็เลือกใส่เลย
ืม
เราก็จะมีแบบสินค้าอยู่แล้ว แล้วก็เลือก
มารุมมาตุ้มเพชรบุรี
ใช่ใช่ นี่ลายเครื่องนี้ค่ะก็จะพูดถึง
เห็นไหม น่า
อืม
คอนเซปต์
รักไหม
อืม
คอนเซปต์อัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ
ค่ะ ขนมต่างๆอ่า
เพชรบุรีจริงๆเราเป็นเมืองขนม เราเพิ่งได้เรื่องของ
ค่ะ
gastronomy ยูเนสโกอะค่ะเราเพิ่งได้รางวัลเมื่อปีที่แล้วอะค่ะอาจารย์
อืม
อ่า
กุ้งอ่าเราก็มองถึงว่าเราก็เลยหยิบหยิบอัตลักษณ์ของดีนี่แหละเป็นขนมเป็นวัดเป็นวังเนี่ยเอามาเป็นลายกราฟิกนะ
ค่ะ
อ่
คะ
อันนี้ออกแบบเองเลยหรือเปล่าคะ
า
เราก็จะเป็นแค่เหมือนเราคุยคอนเซปต์ไอเดียแล้วก็จะ
ไอเดีย
อืม
มีนัก
อืม
พี่คงไม่เก่งขนาดนั้นมั้งต้องออกแบบเอง
<laughs> พี่ตุ้มก็เป็นคนที่ชอบคิด
โอ้
แต่
เป็น
เป็น
ชอบแต่
คนชอบ
คนที่คิดเก่ง
ชอบ
คิดครับ
ต่อ
แต่ชอบ
เป็นคนชอบคิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ยอดเก่งมาก
แต่แต่ต้องจะบอกว่
พี่พี่หยิบให้
ตัวนั้น
นี่เหรอ
า
เป็นข้าว
อ่
อันนี้เหรออัน
ตังใช่ไหมคะ
าถ้าตัวนี้ก็จะเป็น
นี้ใช่ไหม อ่าถือนานหน่อย
ถ้าถ้าสองตัว
อ่า
ถือนิ่งๆ
นี้จะเป็น original เราจะเป็นข้าวตังตัว
ครับอ่ะ ครับ
ค่ะ
นี้จะเป็นฮาลาลด้วย
อืม
มีสี่หน้านะคะก็จะมี
อืม
อุ้ยอันนี้เหมาะมากเลยนะปีใหม่นี้เอาไป
ค่ะ
เออ
ให้แบบ
อันนี้เป็นของแบบ
กล่องหนึ่งนี่แบบพอดี
ให้ผู้ใหญ่
ใช่
พอดี
นะ
ใช่ให้
ไม่ไม่ไม่
เออ
ผู้ใหญ่ให้
เป็นมันเป็นแบบ
ให้คุณครูให้อะไรอย่างนี้ได้
อ่ะเพื่อน
อืม
เลยเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนในในออฟฟิศอ่ะ
เออใช่
ในออฟฟิศแผนกหนึ่งเอาไปกล่องหนึ่ง
จะเรา
อ่
อืมแล้วกล่อง
มีสองแบบ
า
ดูแบบว่าอันนี้มากเลย
นะหรือแบบว่า
ถ้วย
อะเอา
หรือ
แบบ
ไหนจ๊ะ
ว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่กล่องก็จะเป็นแบบเป็น
แบบกล่อง
แบบแบบอ่า
กล่องใสๆเห็นของอะค่ะ
อ่า
กลมๆแบบนั้น
อ่าเนี่ยค่ะ
ครับ
อะไรแบบนี้นะ
นี่อ่าแบบ
มี
อ่าแบบ
นี้
โบค่ะมีโบด้วย
นี้ค่ะ
อ่
อ่า
อย่างเนี้ย
ามีโบ
โอเค ขอหยิบหน่อยนะอ่าเห็น
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวหล่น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 
หยิบ
แล้วเห็นแล้ว
หล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันหน้าเนี่ยค่ะ
อ่าโอเค
เนี่ยอย่างนี้โบเราก็ทำเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็จะมีเหมือนน้องๆอ่ะน้องๆที่เขาปิดช่วงปิดภาคเรียนนะคะ
อืม
ค่ะ
เขาก็จะมาแบบพี่ปีนี้มีอะไรให้หนูทำบ้างเออเนี่ยน้องๆเราก็จะรู้สึกว่าเออ
อ่าก็มีการแบ่ง
เออ
เวลาน้องมามาแบบมาช่วยเราทำอ่ะเราจะชอบเด็กที่แบบว่าเขาเรียกขยันอาจารย์แล้วก็มี
แบ่งปัน ขนมสุคันธา
อืม
มีมีมี
เนี่ยเขาเขาไม่ใช่แค่ดีไซน์กล่อง
ค่ะ
อ่า
นะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีไซน์กล่องเขาดีไซน์ขนมด้วย
อร่อยด้วย โอ้โห
นะท่านผู้ชมลองดูฮะถ้ากล้องถ้ากล้องจับไปที่กล่องสีชมพูอ่ะกล่องกล่องกลมๆนั่นน่ะ
ทุกอย่างครบ ค่ะ
ดิข้าวตังอ่ะเราเคยกินแผ่นสมัยก่อนเป็นแผ่นใหญ่ๆ
อืมใช่ใช่อาจารย์
ตอนนี้กลายเป็นแผ่นเล็กๆแล้ว
เป็นคำเลย
ค่ะ
เป็นคำคำฉีกคำเดียวเขา
ฉีกมาคำเดียวเลย
แล้วเราก็
ดีไซน์แม้กระทั่งตัวสินค้า
ใช่แล้วก็แพ็คแบบพอดีค่ะแบบว่าแพ็คเป็นชิ้นเดียว
อือฮึ
พี่ตุ้มม
มีโปีรไหมเนี่ย
มีคนสะกิดมาจากต่างจากเอ้ยมาจากทางทาง
เออ
ค่ะ
แฟนๆรายการสะกิดมาแล้วมีโปรไหมเนี่ยจะซื้อละจะซื้อ
เออมีไหมเนี่ย
มาออกรายการอาจารย์กุ้งทั้งทีไม่มีโปรได้ไงอ่า
อ่า ครับ
อ่า
อ่ามาดูที่
มีโปรอะไรบ้างคะ
ก็เอาอย่างนี้ดีไหมอาจารย์กุ้ง
ว่าเรามีโปรอะไร โปรแรกเอาเป็นกระเช้าก่อน
วัน อ่ะกระเช้าวันนี้
อ่า
อ่า
ถ้าสั่งกระเช้าวันนี้นะคะส่งฟรีไปเลย
โอ้โหกล่องมันใหญ่นะ
โอ
โอ้ย
ค่าส่งมันแพง
้
มันใหญ่
นะ
เอานะ
เออ มันหนักด้วยน่ะ
เอานะ
กล่องมันแพงนะ
มารายการอาจารย์กุ้งกับน้องซาร่าทั้งที
โอ้โหนี่ขึ้นให้เลยครับอ่ะเนี่ย
อืม ใหญ่มาก
นะฮะ
วันนี้นะคะวันนี้นะคะ
กระเช้ามีขวดด้วย
ครับ
อืม
วันนี้ราคาตามจอแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
collection เรื่องของเอ่อรักสุสุขใจเอ่อรักโลก
ใช่ สุขใจรักโลกค่ะ
ด้วยนะครับมีราคา
อืมอืม
ค่ะ
พิเศษแล้วก็ส่งฟรีตามนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตามนั้นเลย
ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยที่บอกว่า
นะครับ พี่ตุ้มเบอร์โทรเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวเวลาหมด
พี่ตุ้ม ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า เก้าค่ะ
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับหน้าจอมีคิว
ตอนนี้มีคนรอรับโทรศัพท์อยู่นะคะ
อาร์ code สแกนด้วย แคปหน้าจอไว้ครับหน้าหน้าจอมี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์กุ้งอันเนี้ยพิเศษจะบอกว่า
อืม
อาจารย์กุ้งบอกว่าเราไปให้เนาะแบบว่าผู้ใหญ่ข้างๆบ้านอาจารย์เราบางทีเราต้องใช้หลายชิ้นไง
อืม อืม อ่า
ถ้าตัวเนี้ยเราอ่าซื้อสิบแถมหนึ่งไปเลย
โอเคซื้อสิบ
อ่
สิบ
แถมหนึ่ง
า
แถมหนึ่งในราคาเท่าไหร่
ถามเลยโปรสิบแถมหนึ่งนะครับ
อันนี้ปกติมันสองแปดเก้า
อ่า
ค่ะ
นะฮะโปรสิบแถมหนึ่งถามเลยนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ตุ้มมากเลยเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปให้ของขวัญปีใหม่กับพิธีกรสองคนนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เราให้เลยนี่เราเดินมาให้เลยส่ง
โอ้ขอบคุณครับ
สวัสดี
ให้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปีใหม่ค่ะ
ส่งให้เลยนะครับ
ครับ นี่นะฮะก็เป็นเรื่องราวดีๆจาก SME มีดีให้ดูวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เก้าโมงเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ